สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ Sit Down Please โดย MassAutoCar กับผมตระกูลลินทมิตรนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นมาร่วมกันแชร์ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจ วันนี้ครับเราอยู่กับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ตลาดรถยนต์ MPV เจ็ด ที่นั่งไซส์เล็กนะครับ อาจจะไม่ใช่ตลาดที่ใหญ่มากนักเมื่อเทียบกับ segment อื่นๆในเมืองไทยของเรานะครับ จริงๆแล้วตลาดกลุ่มนี้เนี่ยมีตลาดที่กว้างมากๆเลยก็คือในประเทศอย่างอินโดนีเซีย มาเลเซีย เป็นต้นครับ แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านของเรา เพราะฉะนั้นฐานการผลิตรถยนต์ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะอยู่ในอินโดนีเซียเป็นหลักด้วยสิทธิทางภาษีนะครับ ก็ทำให้แบรนด์รถยนต์ต่างๆนั้นได้นำเอารถยนต์รุ่นนี้เนี่ยเข้ามาทำตลาดในเมืองไทย ก็ต้องยอมรับว่าในตลาดที่มันไม่ได้ใหญ่โตมากนักเนี่ยก็มีกลุ่มคนที่ต้องการรถยนต์ในกลุ่มนี้ มันเป็นรถที่นั่งหลังสบาย อาจจะไม่ใช่รถที่แบบเบาะทำมันนุ่ม หรือว่ารองรับสรีระได้มากนัก แต่จะเป็นรถที่มีพื้นที่ไม่ได้อึดอัด แม้ว่า size body ไม่ได้กว้างมากนัก ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนในกลุ่มที่เป็น compact หรือว่าไซส์แบบ MPV คันใหญ่ๆ การบำรุงรักษานะครับ เครื่องยนต์ที่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เกียร์ Auto สี่ speed หรือว่า ซี วี ที ก็ถือว่าซ่อมบำรุงง่าย การใช้งานก็จะทนทานนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อน นั่นจึงเป็นทางเลือกของกลุ่มคนที่ต้องการรถไว้ใช้งาน เดินทางกันหลายคนได้ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากๆในปีนี้ ถามว่าทำไม เพราะว่าคู่แข่งขันที่เปิดตัวมาใหม่อย่างเช่น Toyota Veloz บอกเลยว่าได้ในเรื่องของความสดใหม่ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้คนไทยสนใจ เพราะว่ามาจาก Toyota เป็นแบรนด์เจ้าตลาดอยู่แล้ว เดิมเจ้าตลาดที่หลายๆคนนั้นออกกันเยอะแยะมากมาย หน้าตาตัวรถโดดเด่นก็คือ Mitsubishi Xpander ปีนี้เองเนี่ยเขาก็มีการ Big Minor Change สองรุ่นนี้ระดับราคาเนี่ยถ้าคุณจะเทียบกับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยถือว่า เอ็กซ์ แอล เซเว่น นั้นทำตลาดเพียงแค่เกรดเดียว ถ้าเราไม่นับ Ertiga นะ ก็คือ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ไม่มีตัวอื่นละ ราคาของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยพอๆกันกับตัวเริ่มต้นของ Toyota Veloz แล้วก็ตัวเริ่มต้นของ Mitsubishi Xpander แม้ว่าความสดใหม่ของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันโดดเด่นขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วกลุ่ม MPV อะครับ เป็นกลุ่มที่ต้องการรถใช้งานจริงๆนะ ผมไม่พูดนะครับว่าเดินทางไกลเยอะใช้งานในเมืองมากกว่า เอาเป็นอันว่าใช้งานแล้วกัน ไม่ว่าจะวิ่งใกล้วิ่งไกล ถือว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใช้งานจริงๆ ต้องการรถเพื่อการโดยสาร ต้องการรถเพื่อการเดินทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งไม่ว่าจะเอาไปทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไปทำงานขนของส่งลูกหลาน มีการใช้ห้องโดยสารเพื่อรองรับคุณพ่อคุณแม่ เดินทางไปทานข้าวอะไรก็ตามแต่จิปาถะครับเป็นกลุ่มหนึ่งที่ใช้รถจริงจัง ฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะมองหาเหตุผลในการเลือกซื้อค่อนข้างเยอะ ความคุ้มค่าต่อราคาจึงเป็นสิ่งสำคัญ ในกลุ่มนี้นะครับถ้าเราดูระดับราคาแล้วก็ดูระดับออปชั่นของรถยนต์ในแต่ละรุ่นย่อยเลยนะครับ เราจะเห็นว่าในตัวท็อปอย่างเช่น Mitsubishi Xpander เองเนี่ยก็ให้ข้าวของมามากกว่า interior ดีขับดี แต่ว่า ก็ยังมีระบบความปลอดภัยที่น้อยกว่าทางด้านของ Toyota Veloz แต่ทั้งสองตัวท็อปอะครับ มีระดับราคา แปดแสน กว่า ในขณะที่ตัวรองท็อปนะครับหรือว่าเกรดเริ่มต้นของทั้ง Xpander แล้วก็ของทั้ง Toyota Veloz เนี่ยนะครับเขามีระดับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน ปลายๆอย่าง Veloz เนี่ยนะครับรุ่น Smart เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ขณะที่ทางด้านของ Mitsubishi Xpander นะครับเกรดเริ่มต้น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคานี้เท่ากันกับทางด้านของ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น โอเคครับแม้ว่าใน position การแข่งขันทางการตลาดด้วยรูปลักษณ์ตัวรถเนี่ยนะครับรู้สึกว่า เอ็กซ์ แอล เซเว่น อาจจะไปชนกันกับทางด้านของ Xpander Cross มากกว่าแต่ ลองดูราคา Xpander Cross ครับ ตัวใหม่ที่มีการปรับภายในมาใหม่เนี่ยเพิ่มออปชันเข้ามา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เนี่ยมันไปแตะกระบะสี่ประตูที่ได้รถคันใหญ่อาจจะไม่ได้เป็นรถในกลุ่มเดียวกันแต่บางทีคนเนี่ยถ้าจะต้องเลือกซื้อรถ รุ่นใดรุ่นหนึ่งเนี่ยบางทีก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยฉันซื้อ MPV ราคา เก้าแสน กว่าเอ๊ะ ยังไงดีแล้วกลุ่มคนที่ซื้อ MPV เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่กลุ่มคนที่จะซื้อรถคันแรกอาจจะซื้อเป็นคันที่สองของบ้านคันที่สามของบ้านก็ได้มีจำนวนไม่มากนักที่ซื้อ MPV เป็นรถยนต์คันแรกถ้าเราดูตลาด MPV Mini MPV ทั้งหมดของเมืองไทยนะครับส่วนใหญ่จะซื้อเป็นรถใช้งาน พอซื้อเป็นรถใช้งานเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีรถที่มันมีระบบความปลอดภัยดีๆหรือว่ารถที่มันตอบโจทย์การใช้งานเฉพาะตัวอยู่แล้วภายในบ้านมากกว่าหนึ่งคันมากกว่าสองคันก็ได้แล้วซื้อรถในกลุ่ม MPV ไว้ใช้งานจริงๆพอใช้งานจริงๆเขาอาจจะไม่ต้องการจ่ายเยอะครับพอจะซื้อ MPV ไว้ใช้งานทั่วไปสักคันหนึ่งโจทย์เนี่ยจึงไม่ได้เป็นเรื่องของออปชันละแต่โจทย์คือเฮ้ยต้องการรถที่มันตอบโจทย์การใช้งานการเดินทางที่แบบเดินทางกันได้หลายคนบำรุงรักษาง่ายๆ นะครับฉะนั้นไปเอาตัวท็อปออปชันมากมายเลยครับบางทีเขาก็คิดว่าเอ๊ะไม่ได้ใช้นะเพราะเวลาเดินทางไกลแล้วปรากฏว่าที่บ้านก็มีรถคันอื่นให้เดินทางไกลอยู่แต่ว่าต้องการรถไว้ขนของต้องการเน้นแบบขับจริงๆ ออปชั่นไม่ต้องเยอะมากก็ได้ ตัวเลือกของตัวเกรดเริ่มต้นจึงน่าสนใจทีนี้พอเราไปดูเกรดเริ่มต้นของทั้ง Toyota ของทาง Mitsubishi ปรากฏว่าในเกรดเริ่มต้นมันดันมีราคาเท่ากันกับเนี่ย crossover MPV เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถ้าหากว่าคุณซื้อ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ในปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้น สองหมื่น บาท อันนี้คือจากราคาเริ่มต้น จากเดิมเนี่ย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในขณะเดียวกันครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ทางด้านของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ Suzuki ได้มีการเพิ่มสีตัวถังให้มีตัวเลือกมากขึ้น อย่างสีส้มด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ทาง Suzuki มีเวอร์ชั่นที่เป็นหลังคาดำ ถ้าอยากได้หลังคาดำก็เพิ่มเงินไปอีก หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเป็นตัวสีขาวมุกต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วถ้าคุณจะเอาสีตัวถัง two-tone นะครับ คุณจะซื้อได้เพียงแค่สองสีคือสีส้มหลังคาดำและสีขาวมุกหลังคาดำเท่านั้น ถ้าจะไปเอาสีดำเอา two-tone ไม่ได้ เพราะดำมันก็ดำอยู่แล้ว ส่วนจะทำหลังคาขาวเขาก็ไม่ได้ทำมา ทีนี้พอดูราคาแบบนี้ครับ นั่นเท่ากับว่า เอ็กซ์ แอล เซเว่น จึงเป็นรถที่น่าสนใจ เป็นรถที่ขับดีครับ ภาพรวมช่วงล่างเนี่ยอาจจะไม่ได้ประทับใจผมนะ อันนี้ส่วนตัวนะ ไม่ได้ประทับใจผมเท่ากันกับ Xpander แต่มันก็ไม่ได้แย่ อาการตึงตังอาจจะมีมากกว่ากันนะครับ การเก็บอาการผิวถนนอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับ Xpander แต่ภาพรวมไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้ง handling พวงมาลัย ผมรู้สึกว่าผมประทับใจมากกว่าทางด้านของ Toyota Veloz อันนี้เรื่องจริง คือช่วงล่างอาจจะไม่หนีกันเท่าไหร่ แต่เรื่องของพวงมาลัยต่างกันชัดเจนมากๆ การสวิงหรือการคืนกลับของพวงมาลัย หรือแม้แต่ความหนืดของพวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมือง หรือการเดินทางไกล พวงมาลัยของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น มีความกระชับมากกว่า เฉียบคมมากกว่า แล้วที่คุณจะสังเกตได้เลยนะครับ ท้าให้ไปพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองเลย คุณเดินไปเลยครับที่โชว์รูม Toyota และโชว์รูม Suzuki ไปลองขับรถ Test Drive คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่รถหักเลี้ยวสุดนะครับ เวลาที่คุณขับยูเทิร์นก็ได้ แล้วคุณเหยียบคันเร่งเติม ปล่อยให้พวงมาลัยมันคืนด้วยตัวมันเอง พวงมาลัยของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น จะคืนได้จนสุดครับ และสวิงเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่พวงมาลัยของ Toyota Veloz จะดึงคืนได้ไม่ค่อยสุดมากนัก คุณอาจจะต้องมีการใช้มือเนี่ยแต่งพวงมาลัยดึงคืนมา ช่วยมันหน่อย อาการอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น หรือทางด้านของ Veloz แต่โดยส่วนตัวของผมเอง ความรู้สึกของผมเอง ผมชอบ feeling ของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น มากกว่า ในขณะเดียวกันครับ เครื่องยนต์ครับ พละกำลังของ รถยนต์ใน สาม รุ่นนี้นะครับ เป็นพละกำลังที่มีความใกล้เคียงกัน แรงบิดเนี่ย ตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น กับทางด้านของ Veloz เนี่ย จะมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร แต่อาจจะต่างกันที่รอบเครื่องยนต์หน่อย ของทางด้าน เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ย ถ้าหากว่าอยากได้แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร เนี่ย ก็คือถ้าหากว่าอยากได้แรงบิดสูงสุด อาจจะต้องมีรอบเครื่องยนต์ที่สูงกว่าทางด้านของ Toyota Veloz แต่แรงบิดเท่ากัน ในขณะที่แรงม้าเนี่ย เอ็กซ์ แอล เซเว่น จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าจะมีตัวเลขที่เท่ากันกับทางด้านของ Mitsubishi Xpander แต่ทางด้านของ Toyota Veloz เนี่ยจะมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก แรงม้า ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่นัยยะสำคัญเท่าไหร่อะครับ ต่างกันแค่นี้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ระบบควบคุมการตัดต่อกำลังเพื่อให้ตัวรถนั้นมีการตอบสนองที่มันแตกต่างกันในแต่ละย่านอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรถคนละค่ายอะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าในแง่ของสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ ทั้ง สาม รุ่นเลย เครื่องยนต์พิกัด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เท่ากัน เพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้ไม่ใช่นัยยะสำคัญ ขึ้นเขาลงห้วยไปได้เหมือนกันหมด พอเราเทียบแบบนี้ให้ดูอะไรเป็นจุดตัดจากที่ได้สัมผัสมาทั้ง สาม รุ่น ผมว่า Xpander กับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ตอบสนองต่ออัตราความประหยัดได้ดีกว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ในรถ สอง รุ่นนี้ผมมั่นใจว่าทำได้แน่ๆ ในขณะเดียวกัน Veloz ทำได้ไหม ทำได้ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่เท้าไม่ได้นิ่งเท่าไหร่ วิ่งทางไกล อาจจะเป็นคนที่แบบเร่งเครื่องบ่อยๆหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าอัตราการแปรผันหรือการสวิงของอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ย Veloz จะมีความสวิงมากกว่า คือ Veloz เนี่ย สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรทำได้เหมือนกัน ขับไม่เนียนเท่าไหร่ บางทีก็มี สิบสาม ได้เหมือนกัน บางจังหวะมีไป สิบสอง ถ้าหากว่าคุณใช้คันเร่งหนักๆ หรือว่าไปเจอเส้นทางที่มันต้องใช้กำลังเครื่องยนต์มากๆ ซึ่งทางด้าน Xpander กับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ไม่ใช่ว่าไม่สวิง แต่มันจะสวิงอยู่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรอะครับ แย่ๆของมันจะอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความนิ่งในอัตราการบริโภคน้ำมันรู้สึกว่าตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น ทำได้ดี อาจจะด้วยน้ำหนักตัวรถที่เบาด้วยนะ ถามว่าทำไมต้องพูด แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ต่างกันจนมีนัยยะ ก็เพราะว่าราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ยมันแพง เผื่อบางคนเนี่ย อาจจะซีเรียสอยากจะฟังมุมมองตรงนี้ด้วย พอเทียบแบบนี้นี่คือจุดเด่นของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ใช่ไหม ใช่ ในแง่ของการเป็นรถพื้นฐานในระดับราคาใกล้ๆกับรุ่นพื้นฐานของคู่แข่ง เอ็กซ์ แอล เซเว่น จึงน่าสนใจขึ้นมา เพราะถ้าหากว่าคุณจะจ่ายเงินน้อยกว่านี้ ทาง Suzuki ก็มี Ertiga ให้เลือก แต่ถ้าอยากได้รถที่มันช่วงล่างดีกว่า Ertiga เลือก เอ็กซ์ แอล เซเว่น แต่ก็จะไม่ได้นุ่มนวลขับแล้วรู้สึกว่าเดินทางสบาย หรือว่าเก็บเสียงดีเท่ากันกับ Xpander แต่ถ้าพูดถึงว่าคุณจ่ายเงินระดับราคาใกล้ๆกัน คุณได้ถุงลม สอง ตำแหน่งเหมือนกัน ตรงนี้ครับ Veloz จะเหนือกว่า ในระดับราคาที่ใกล้กันนะครับ ก็คือ Veloz เนี่ยเขายังมีพวก Wireless Charge แต่ที่เหลือเนี่ย Veloz ไม่ได้เหนือกว่า ในเรื่องของระบบควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบไฟสูง Auto แม้ว่า Veloz จะให้มาในรุ่นท็อปก็คือรุ่นพรีเมียม แต่รุ่น Smart Veloz ไม่ได้ให้ จุดด้อยของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ย ถ้าจะเทียบในระดับราคาใกล้ๆกัน แล้วก็ผมมองว่าเขาอาจจะด้อยกว่าทางด้านของ Veloz ตัวเริ่มต้นตัว Smart เนี่ย ก็คือตัว Smart ของทางด้าน Veloz นะครับ Toyota นั้นเขาให้ Blind Spot ให้ Rear Cross Traffic Alert มาเลย อันนี้น่าสนใจ ในขณะที่ทางด้านของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น อ่ะไม่ได้มีตรงนี้ ไม่มี Blind Spot ไม่มี Rear Cross Traffic Alert สิ่งที่มีเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลัง ซึ่งตรงนี้ Veloz ก็มี ตัว Smart นะครับ ข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งนะครับ แม้ว่าตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น จะแต่งมาในสไตล์แบบว่าดูลุยๆแบบเนี้ย แต่ระยะความสูงจากพื้นตัวรถเนี่ยน้อยกว่าคู่แข่งนะ น้อยกว่าทางด้านของ Xpander ที่ไม่ได้เป็น Xpander Cross ด้วยนะครับ น้อยกว่าทางด้านของ Toyota Veloz ด้วย คืออย่างในตัว Toyota Veloz เนี่ยเขามีระยะความสูงจากพื้นอยู่ที่ สองร้อยห้า มิลลิเมตร ในขณะที่ เอ็กซ์ แอล เซเว่น อยู่ที่ สองร้อย ฮะแต่เวลาไปใช้งานขับจริงๆนะครับในเส้นทางที่มันจะต้องเจอทางหลุมทางบ่อทางฝุ่นเนี่ย เอ็กซ์ แอล เซเว่น ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจ อาจจะไม่เท่ากับ Xpander แต่ผมรู้สึกว่าการเก็บอาการช่วงล่างในเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางออฟโรดเนี่ย เอ็กซ์ แอล เซเว่น ทำได้ดีกว่า Veloz ตรงเนี้ยทำได้ แต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องช่วงล่างเนี่ยครับมันพูดยากเพราะว่าอย่าง Veloz เองเนี่ยถ้าหากว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของซื้อรถมาเขาอาจจะไม่ชอบช่วงล่างเดิมเขาก็ เซตช่วงล่างใหม่เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงได้ใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้มันจึงไม่ใช่จุดตัดที่เราจะนำมาดีเบตกันเท่าไหร่ อีกข้อด้อยหนึ่งก็คือในเรื่องของการพับเบาะ เอ็กซ์ แอล เซเว่น จะเป็นรถที่พับเบาะได้ค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับ Xpander อย่างเบาะตอนสองของเขาเนี่ย อย่าง Xpander เองเนี่ยก็สามารถจะพับตรงกลางมาเป็นที่วางแก้วอะไรได้นะครับ ซึ่งทางด้านของ Veloz ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกัน Veloz เองเนี่ยนะครับ เขาก็สามารถจะพับเบาะได้หลากหลาย การเป็นรถอเนกประสงค์เนี่ยหลายคนชอบ ในขณะที่ Xpander เองสามารถพับเรียบได้เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้เรียบสนิทแต่แต่ก็ถือว่าโอเค แต่ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ไม่ใช่ มีข้อจำกัดในการพับเบาะอาจจะไม่ได้อเนกประสงค์ขนาดนั้น แต่ก็สามารถพับเรียบได้เหมือนกัน เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยอาจจะไปเด่นกว่าในเรื่องของ อุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็อุปกรณ์ที่จะสามารถเอาไปต่อยอดได้ ในการเดินทางในการบรรทุกสัมภาระ เช่น rack หลังคา การ์ดต่างๆ ที่มีการตกแต่งนะครับในสไตล์ออฟโรดขึ้นมาหน่อย จะทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถบุกลุยได้ดีสำหรับความน่าสนใจของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หนึ่ง ความไม่สดใหม่ อาจจะมีแคมเปญโปรโมชั่นที่น่าสนใจ การเป็นตัวเลือกรองเนี่ยอาจจะทำให้มีเหตุจูงใจในการออกรถที่ดี จุดเด่นอีกหนึ่งเรื่องนะครับนอกเหนือจากการที่มีโปรโมชั่นก็คือเรื่องของรูปทรง หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบรูปทรงของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ชื่นชอบการขับขี่ ชื่นชอบสมรรถนะ แต่นั่นหมายความว่าคุณเองจะต้องเป็นคนที่มองเห็นข้อสำคัญในจุดเด่นที่ผมบอกตรงนี้เนี่ยมากกว่าเรื่องของถุงลมนิรภัย เพราะว่า เอ็กซ์ แอล เซเว่น มีถุงลมเพียงแค่สองตำแหน่งคู่หน้าเท่านั้น ฉะนั้นคุณจะต้องชอบ เอ็กซ์ แอล เซเว่น มากกว่าชอบ Veloz อันนี้พูดในเรื่องอะไร รูปทรง เพราะว่าถ้าหากว่าเอาเหตุผลอื่นๆ เอาระบบอื่นๆ มาใส่ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เขาให้น้อยกว่าทางด้านของ Veloz ตัวเริ่มต้น จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ที่หลายคนจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำให้ฉันใจฟู ก็คือระบบ Entertainment นี่เป็นรถ MPV ที่เครื่องเสียงดีที่สุด มิติเสียงดี ที่สำคัญเลยก็คือหน้าจอของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยครับ สามารถที่จะเล่นวิดีโอได้ บางคนบอกเอ้ย มันไม่ปลอดภัย ขับรถไปดูไป ก็ไม่ได้ให้คนขับดูนี่ <laughs> ก็ให้ลูกดู ก็ให้คุณภรรยาดู ใช่ไหมครับ อาจจะไม่มีหน้าจอบนเพดาน แต่มีหน้าจอตรงนี้ เพราะบางครอบครัวนะครับ มีน้องๆหนูๆนะครับ อายุไม่กี่ขวบ แล้วคุณพ่อคุณแม่เวลาไปจอดรถนะครับ ไม่รู้ว่าจะจูงใจเด็กไม่ให้เด็กร้องอย่างไรอะครับ บางทีก็ ต้องเปิดวิดีโอให้เขาดูใช่ไหมครับ เปิดการ์ตูน เปิด อะไรก็ตามอ่ะให้ดูนะครับ แล้วก็ไอหน้าจอตรงนี้มันสามารถเล่นไฟล์ผ่านพวก Memory Card ได้ ก็ใส่เมมได้ นะครับ ที่ตัวหน้าจอของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น จุดเด่นเหล่านี้ บางทีเนี่ยมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ ผมถือว่าเป็นเป็นจุดขายของทาง เอ็กซ์ แอล เซเว่น เหมือนกัน เหมาะกับสายครอบครัวนะ สายครอบครัวที่ต้องการการเดินทางด้วยนะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกครับ เขาให้อุปกรณ์ตกแต่งมาแล้วก็มีตัวแร็กหลังคามาให้เลย เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนมากเลยนะครับที่ซื้อ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ครับ แล้วก็ใช้เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ ไม่ธรรมดานะครับ ใช้งานรถเยอะๆ แล้วก็เอาไปติดที่เก็บสัมภาระบนหลังคา อันนี้ดี ผมมองว่าอันนี้เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้วยสไตล์ตัวรถนะครับ มันดูสมบุกสมบันดี ตรงนี้ครับเป็นจุดเด่น อาจจะใช้รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์คันเดียวเลยอะครับ ฉะนั้น เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ ก็ยังเป็นรถที่ ยังตอบโจทย์ในการใช้งานสำหรับคนบางกลุ่ม แม้ว่าจะเป็นกลุ่มที่เล็กลงมาหน่อย ถ้าคุณได้ดีลข้อเสนอที่ดีในปีนี้ มันก็จะทำให้คุณนั้นตัดสินใจเลือก เอ็กซ์ แอล เซเว่น ก็ได้ แต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่า เอ็กซ์ แอล เซเว่น ในตลาดต่างประเทศมีการปรับ Minor Change แล้ว เพราะฉะนั้นเมืองไทย ก็อาจจะต้องมีการปรับ Minor Change ตามนะครับ ซึ่งถ้าคุณออก เอ็กซ์ แอล เซเว่น ในปีนี้อาจจะต้องทำใจยอมรับหน่อยว่าถ้ามันมี รุ่นใหม่ที่เขาอาจจะมีการปรับอุปกรณ์นะครับ หรือว่าที่เขาอาจจะมีการแต่งหน้าทาปากมาใหม่นะครับ หรือว่ามีสีใหม่ก็ต้องยอมรับตรงนั้นด้วย ฉะนั้นคนที่ซื้อ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยเป็นคนที่ มีความเฉพาะตัวจริงๆ นอกเหนือจากเหตุผลอย่างที่ผมบอกไปทั้งหมดแล้ว และสำหรับใครนะครับที่อยากจะสั่งกาแฟนะครับ Mass Coffee นะครับ ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของเรานะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ คือตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับ จำหน่ายในช่องทางออนไลน์ครับ ที่เพจ Facebook Mass Coffee ที่เดียวเท่านั้นนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์เพจติดตาม แล้วก็สั่งผ่าน inbox ของเพจได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยที่จะตอบทุกท่านอยู่นะครับสามารถสั่งได้เลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเมื่อไหร่นะครับที่มีโปรโมชั่นดีๆเพิ่มเติมก็อาจจะมีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันนะครับ แต่อยากให้ลองครับ ลองแล้วไม่ถูกใจไม่ต้องสั่งต่อ แต่ถ้าถูกใจก็ขอให้สั่งอีกนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งครับ Mass Coffee ครับ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์นะครับเป็นประเภทกาแฟดริปนะครับ ก็สามารถจะดริปได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ฉีกซองเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ Mass Coffee ครับ ย้ำกันอีกครั้งครับ Mass Coffee ครับ ย้ำกันอีกคนหนึ่ง Mass Coffee ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามทั้ง Mass Auto Car แล้วก็ Mass Coffee ด้วย ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ